เอาน้ำตาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลง ก็ได้โอ้
นี่เราเป็นคนป่วยจริงๆ
ทำอะไรกันเนี่ย
ไม่เขาบอกว่าโค
เออ
ยังไม่มี
เออปวด
วิดเราอะไรนะณนนท์แม่นนท์พี่พี่เป็นชอบให้ณนนท์พูดบ้าง
อันนี้คือ
<laughs> มันนี่มึงเว้นแล้วเหรอ
อันนี้คือ
อะไรนะ
มีจุดมุ่งหมายในการไลฟ์ครั้งนี้ป่ะ
ไม่มีครับเหงาครับอ่านี่อย่างนี้เลยณนนท์ณนนท์ถือว่าเป็นรุ่นพี่พวกเราเพราะว่าณนนท์ผ่านประสบการณ์นี้มาก่อนพี่อยากถามว่าตอนณนนท์เนี่ยณนนท์ณนนท์อยู่ทั้งหมดกี่วันตอนนั้น
โอเค ตอนนั้นน่ะผมอยู่สิบสี่วัน
สิบสี่วันณนนท์ทำอะไรบ้างวะณนนท์บอกพี่หน่อยดิพี่สองวันพี่เปื่อย
ตอบได้ไหมเล่นเกมอ่ะ
ไม่เอาจริงป่ะผมผมเล่นเกมแบบสมมติมันมันจะมีแบบพวกแบบเกมแบบเกม เรียกว่าอะไรเกมโง่ๆแบบที่แบบว่าเป็นโฆษณาแบบเป็น ad ในแบบใน ไอ จี หรืออะไรอย่างเงี้ยก็โหลดแล้วก็มาเล่นโหลดแล้วก็มาเล่นโหลดแล้วก็มาเล่นอย่างเงี้ย
หรอเจอ แล้วก็แล้วก็เข้าไปเล่นเลยเหรอ
อ๋อนี่ไงเขาถามอยู่เลยว่าเกมถามถามณนนท์เลยเกมไหนมีเอา
เออมีเกมเกมไหนมีแบบเล่นกันได้แบบสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยไหม สามสี่คนอะไรเงี้ย
มี Auto Chess Auto Chess เล่นสี่คนได้
ไม่ไม่ อาร์ โอ วี อ่ะ
อะไรนะ
ไม่เอา
อาร์ โอ วี ฝั่ง อาร์ โอ วี มันแบบ <laughs> มันเฉาแล้วอะ
ไม่ Auto Chess ของ Auto Chess สิ
Auto Chess
จริงๆถ้ามีคอมอ่ะ
ไม่รู้จักอีก
จริงๆถ้ามีคอมมีเกมหนึ่งอ่ะเล่นหลายคนได้เล่นสนุกด้วย
มีคอม
ไม่มีค่ะ
อันนี้ไงเอามองไงเอามองไง
Among Us ไงเฮ้ยเราก็ไม่ได้
อ๋อ
ไม่เอาแล้ว
เล่นเลยนะ
เบื่อแล้ว
เอามองเอา
ไม่ เดี๋ยวเปิดคลิปเสียงหรอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อุ้ยน้ำตาลน้ำตาล
เลิกทำตัวแบบนี้
เอาตัวมาให้หมดเลย
มอนเลิกทำตัวแบบนี้สักที
อ่ะก่อนผมจะไปนะผมจะบอกว่าโควิดทำร้ายได้แค่ร่างกายเราแต่ทำร้ายจิตใจเราไม่ได้ถ้าเราจิตใจแจ่มใสเราก็จะมีความสุขในทุกวันนะครับทุกคน ขอแบบน้ำก่อน
เอา
เปิดเจอนะ
อ่ะรู้เลยว่าใครเหงาสุด
ทำไมมันอยู่ อะไรกันวันนี้
อ่าเนี่ย
นั่นไม่เป็นไรน้อง
อุ้ยน้ำน้ำตาลมาน้ำตาลมาอย่าเพิ่งไปน้ำตาลมาน้ำตาลมา
อ่า
ฉันต
รวมดาวเห
ตาหน่อยเร็ว
า
รอ
พูดไม่หยุดเลยกูเจ็บคอแล้วเนี่ยเอาจริง
น้ำตาล
เป็นยังไงบ้างรวมดาวฉันยังรอดอยู่เลยอ่ะ
รอดก็ดีแล้ว
เธอเก่ง
โอเคครับน้ำตาล
รอดก็ดีแล้ว
แต่พวกเธอจะมีภูมิกันไงแบบฉันแบบลึกๆฉันก็แบบ เออฉันก็ต้องฉันว่าเธอหายไวแบบเป็นไม่กี่วันก็หายแต่ว่าอย่างฉันเนี้ยไปออกกองเสี่ยงอะกักตัวเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยแต่เราเป็นเราก็มีเออ
อ๋อ
มีภูมิมีภูมิแต่ว่าไม่ลงปอดกันใช่ไหม
มันก็เหมือนแบบก็ต้องแลกแต่ว่า ไม่ลง
เออ
เจเจ
ไม่ลง
คิว
อาการแบบไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย แต่ฉันกับไว้ก็จะเจ็บคอหน่อย
อ๋อ
ตอนนั้น
ในสี่คนในสี่คน
แต่สิ่ง เจ็บใจ
หนักสุด
อืมเจ็บใจเฉยเลย
ใจมันเจ็บ
โอ้โหผมอยากดูพวกคุณตอนนั้นนนท์รู้ไหมวันนี้พี่อะนั่งฟังเขาเล่นเชสกันอะ ไม่อยากจะพูดเลย
ก็ด่ากัน
ถ้ามึงพูดขนาดนี้มึง
เธอ
เก่งไงจะ
พูดเถอะ
ไม่มีอะไรหรอกพูดไปกันนะ
ไปพูดอะไร
เธอเล่นไอ้นี่ดิ Identity V อ่ะที่มันหนีผีอ่ะ
ไม่ไม่
คืออะไรอ่ะ
เอ้ยไอ้นี่สนุกเป็นเกมแบบวิ่งหนี
คืออะไรอ่ะ
สนุก
ผี
ในใน
คล้ายๆคล้าย Dead by อ่ะคล้ายๆ Dead by อ่ะ
สนุก
ในไหน
อ๋อไม่ได้เล่นนานมาก
สนุกสนุก
โทรศัพท์
เกมนี้
iPhone ก็ได้
มันเล่นได้กี่คนนะน้ำตาล
สี่คนมาสี่คนกับอีกหนึ่งผีอ่ะห้าคนอ่ะ
ได้เยอะ
ห้าทั้งหมด หนึ่งสองสามห้า
เล่นได้ปะ
ห้าคน
เฮ้ยใคร อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยใครมีผี
ดูจากหน้าแล้วก็
มึงค่ะ
น่าจะกู
อืม มันโดน
เออ
มึงมึงเป็นผีนะไอ้ติง
ได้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 
สรุปกูไปอาบน้ำได้
แล้วอันนี้คืออยู่อยู่ hospital กันเหรอ
ได้ ถ้ากูเป็นผีจะไปหลอกใครดีกูจะไปหลอกใครได้
ใช่
เอ้ยเขาหลอกกันอีกแล้ว
อยู่เดียว
เออกูหลอกใครไม่ได้หรอกมีแต่
โห
อุ้ย
จริงบ่นเหงาพี่แจนอยู่คนเดียวคือน่าสงสารกว่าอีก
เออเหงาปะถ้าถามจริง
แต่ยังไม่เคยพูดคำว่าเหงาเลยสักครั้งเดียว
อย่า
มีแต่มันที่พูด แม่งอยู่กัน
ไป
อยู่กัน
ๆกูเหงาผิดเหรอ
อยู่ด้วยกันแต่ก็ยังเหงาอยู่นั่นงง
ก็พวกมันเล่นแต่เกมอ่ะ
ก็กูเล่นไม่กูไม่เล่นเกมจะกูก็ต้องมานั่งบ่นเนี่ยกูก็นั่งมานั่งเปิดม่านแล้วก็อุ้ยกูเหงาจังเหมือนมึง
เอ้ยชื่อชื่อน้องไอ้ซีเค
มึงมึงแก้ข่าวก่อนอ่ะให้กูทำอะไรอ่ะถ้างั้นงั้นนั่งกับมึงคุยกับกูทั้งวันไหมอ่ะ
อ่ะมาสิมา
เออคุย
จับเข่าคุยกัน
กับเราไม่เหลืออะไรเยอะเอาจริง
น้ำตาลอยู่ไหนอ่ะ
ฉันไปทำวิจัยมาวันเนี้ยกำลังขับรถมาถึงบ้านแล้วแต่ว่ายังไม่ลง
น้ำตาลมาหา
อืม
มาหาหน่อยวะ
ตาลเนี่ย
ขำแห้งมากค่ะ
ทำให้เราเดือดดี
ขำแห้งมากค่ะ
เดี๋ยวต้องไปถ่ายละครไงเอออยู่ไหนอะแบบอยากไปแบบว่าเหมือนตอนพี่เจนนี่อะที่แบบไปเยี่ยมได้แบบยู
เอา ละครสบายเลย
สบาย
อยู่อยู่ตรงไหนนะ
กองกูยกมาแล้วสบายเลย
เยอะ
ปวดหัวเลย ดีแล้วดีแล้วต้อง
อ๋อคือนอตมียังไม่ปิดเหรอ
ทำงานไป ปิดแล้ว ถ้าไม่ปิดก็ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
นะ
ไม่มีหัวแล้วค่ะตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่ปิด
อ๋อแล้วไม่ปิดแล้ว หมดแล้วเราไปแล้ว
อย่าลืมไปเล่น Identity V ลืมความเหงา
ได้
เนี่ยเดี๋ยวโหลดมาเล่นด้วยกันสิน้ำตาลเดี๋ยวชวนไป
มีมีอยู่ในเครื่อง
อ๋อเหรอเอาโหลดเลยอ่ะคนโหลด
โอเคเดี๋ยวตั้งแก๊ง จี เอ็ม ที วี เล่นเกมกัน
ได้ดิ
สรุปใครเหงาวะกูอยากรู้นะ
พี่แหละ
แต่ว่าจริงมันจะสนุกแบบกรี๊ดผู้หญิงจะกรี๊ดลืมอยากแบบอยาก
จริงจะเป็นนน
stream เลย
อยาก stream เหรอเราอยากสตรีมเมอร์ นี่ไงเราถาม
อยาก อยากไลฟ์เล่นเกมกันกรี๊ดไม่ไหว
รอมันจะสนุกเลยอะเกมมันเกี่ยวกับอะไรอะ
ไอ้ใน
คือ อ่ะงั้นอธิบาย
บายเลยพี่คล้ายๆ Dead by เลยคือก็คือมีคนหนึ่งใช่ป่ะที่เป็นผีแล้วก็ไล่สี่คนก็คือต้องหมุนไฟต้องหมุนอะไรอย่างเงี้ยทำ quest ไป
เออทำ quest
กรี๊ดเลยแค่กูหน้าจอแอปก็กรี๊ดเลย
มันบ้านะอีมอนเนี่ยมันตั้งแต่มันมาอยู่ตรงนี้มันเหมือนแบบเพ้อๆอะ
เอาใจกูทำยังไงจะไปอาบน้ำกูไปไม่ได้กูอยู่กับมึง มึงยังไง กูขอไปอาบน้ำแป๊บนึงมึงยังคุยอยู่ไหม
ไม่เอามันนั่งอยู่ด้วยกันเหงา
ฉันว่าถ้ารถโรงเรียนอะทำเป็นแบบเนี้ย Identity V มีคนหนึ่งล่าแล้วก็ที่เหลือทำ quest เนี่ยสนุกนะ
อุ้ยปกติหน้าไหม
นะปกติไม่ค่อย
เออไม่ค่อยนะ
ปกติชอบเป็นชอบเป็นแบบเหยื่อชอบนั่ง
อืม คุยเรื่องอะไรเนี่ย
มึงดูไอ้สาวคนที่เขามองเราเนี่ย
แย่กันเล่นแย่กันเล่นหยอก
เหงาเหงา
นี่อะไรครับทุกคนอย่าคิดมาก
โอ้ยหมดแล้วอ่ะเบื่อแล้วอ่ะอยากกลับบ้านอ่ะ
ไม่เอากีตาร์ไปเหรอ
เอามา แต่ไม่มีเสียงร้องว่ะเสียงมันแหบอ่ะ
อ๋อ
พี่อาร์มคนเหงาเราชวนพี่อาร์มเข้ามาอีกได้ปะวะ
เอออยากรู้ว่านี่มันชวน
ไม่ได้
อยากชวนเป็นสิบคนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวก่อน
เออ
ออกให้อ่ะให้พี่อาร์มเข้ามาจอยแกล้ง
ไม่
ก่อนหยุดหยุด
ฉันอยากฉันอยากคุยเป็นสิบคนเลยตอนเนี้ยฉันไม่อยากคุยแค่สี่คนไง
เออ
งั้นเธอ
ตั้ง
ตั้งซูม
ตั้งตั้งกลุ่มไลน์ไหมตั้ง
แล้วไลฟ์
ตูมไหมเป็นไรเอ่ย
ไอ้ปะ
หรอแล้วในนี้ไม่ได้หรอ
เธอแต่ฉันบอกตรงนะแบบทุกวันเนี้ยฉันถ่ายละครแบบชนกันหลายเรื่องแล้วฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันอะไม่มีความสุขเลยอย่างเดียวที่จะแบบเยียวยาฉันได้นะ outing
อุ้ย
ฉันอยากไป outing มา
อ่ะปะ
ก
อ่ะตอนเนี้ย
น้ำตาลบอกเลยว่าอยากมาก
อยากมากขอร้องแบบ ขอพี่ถาแบบว่า สิบคืนเก้าเก้าวันสิบคืนได้ปะ แบบอยู่กันเลย
ดู
พี่ถามบอก
ชดเชย
ทางกันเลยเหรอ
คืนนึง ไม่ได้เลยค่ะตอนเนี้ย
คือฉันคิดว่าสมมติถ้าเราแบบจะมีเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ไง แล้วถ้าเราติดนะเราก็กักตัวไปเลยจนกว่าจะหาย
อ่า อ่าเป็น ความคิดที่
แล้วก็
อืม
เอางี้
outing ไปสิบวัน
เอางี้เอางี้บอกพี่ถาไปเลยว่าปิดบริษัทสิบสี่วันแล้วเราก็ ก็ไปรวมตัวกับสามคนเนี้ยแล้วก็ให้เป็นวงแล้วก็กักตัวกันอยู่ในนั้น
ถูก ถูกแล้วภูมิคุ้มกันหมู่มันจะเกิดแล้วหลังจากนี้เราทำงานกันได้ยาวๆจบ
แล้วเราก็ปิดเกาะ
โอ้
เราก็ปิดเกาะแล้วเราก็อยู่กันบนนั้นเลย
แล้วเราทำไอ้นี่
เอาเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครพูดอะไร
จ้ะเป็นแบบว่า เป็นไอเนี้ย
ใครพูดอะไรไปกูขอในกล้องนะเดี๋ยวเขาแคปไม่กูขอไม่อยู่ในกล้องเดี๋ยวเขาแคป
เดี๋ยวนะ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  ใครพูดอะไรไปมึงรับผิดชอบคำพูดตัวเองนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นมันแค่เป็นความแบบว่าคิดถึงแบบอยากเอออยากคิดถึงบรรยากาศบริษัทอะไรอย่างงี้
ไม่อยู่ในกล้องแล้วกูกลัว
เออมันคิดถึงเพื่อนๆไง
เฉยๆ ก็ทำเหมือนนี่ไง safe house ถูกไหม เราก็คือไลฟ์ให้ดูถูกปะ
เจ็บ ร้อยคน
<laughs> ล้อเล่นหยอกๆฉันคิดถึงอ่ะแบบคือทุกวันนี้คือโหยหาแต่การ outing อ่ะมันแบบปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งมันแบบมันหายเหนื่อยอ่ะนึกออกปะถึงแม้ว่า
มันไม่ได้
ถึงแม้ว่าการแต่งตัวแข่งกันมันจะเหนื่อยกว่าเดิมแต่ก็แบบมันฮา
ก็
มันคอนเทนต์อยู่แล้วบริษัทเนี้ยไม่มีใครยอมใครเพื่อเงินอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ต้องรักษาสุขภาพกันนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็
ถูก
ผม
ถูกต้อง
พูดแล้วเหนื่อย
ชอบที่ชีมอนแบบเดินออกจากกล้องฉันรอเล่นเธอเขารู้เราแค่เออแบบอธิบายว่าแบบเออเราคิดถึงไอ้กลัวเลยนะหรือ
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับ
อย่าอะไร
เรา เธอพูดอยู่คนเดียวนี่
ไม่รู้กูปิดน้ำเมื่อกี้
สรุป สรุปดราม่า
เรา
เธอจะถ้า
เราไม่ได้เป็นคนโดนใครนะน้ำตาลเราเป็นคนดีมือ
save ไปอ่ะ save ให้หมดทั้งคลิปนะฉันแค่แบบว่าเออฉันคิดถึงเฉยๆไม่ใช่ว่าเออเอาช่วงสั้นๆไปอย่างเงี้ยฉันโดนด่าอีกนะ
เมื่อกี้ เออ
ฉันคิดถึง
แล้วนอน ฟีฟ่าพี่เปล่า
เอาไปเหรอ
โอ้ยจะเหลืออะไรล่ะนี่
เอามา มี มี มีทุกอย่าง
แล้วไว้อ่ะไว้หายไปไหนอ่ะ
ยกเว้น
ไว้เข้าห้องนอน
เข้าห้องน้ำอาบน้ำอยู่
โอ้ดีนะแบบกักตัวสามคน
ได้ดิพี่ แต่พี่จะสู้
ห้องมีแยกกัน
อะไรนะ
มีห้องแยกมี
ฟีฟ่าพี่จะสู้
สงสารพี่แจนอ่ะ
แต่มันอยากคุยกับเรา
ฉันเจ็บคออ่ะฉันไปไม่ได้แล้ว
เออเขาดูไม่ได้เหงาอ่ะเขาดูไม่ได้เหงาเขาดูโดนบังคับอ่ะ
เราเคยบังคับ
อ่ะฉันอยู่คนเดียวฉันยังไม่เคยพูดคำว่าเหงาเลย
แล้วปกติเธอวิดีโอคอลคุยกันก่อนนอนปะเนี่ย
ไอ้ห้องนู้นมันเหงา เออ
นี่ ถึงแมทครับ
ทำทำไ
อะไรนะ
วิดีโอคุยกันก่อนนอนปะเนี่ย
ม
นี่ไงกูคุยกับมันอยู่ทุกวันเนี่ย
อืม
เอ้ย
ไม่คุย
สิ้นแล้วหนึ่งงานคู่ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ ไม่รู้ความลับงงงง
อีดอกหัวฟูไปหมดแล้ว
งง
สิงร้องเพลงนี้หน่อยเร็ว
ช่วยด้วย
ร้องเพลงเร็วเราสามคนเราจำได้เลยไปถ่ายงาน เอ็ม วี ทีมงานเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องพระเอกขยับอ่ะนี่น้องพระเอก
อ๋อ นี่น้องพระเอก
เรียกจริง
นี่
น้องพระเอกครับเดี๋ยวน้องพระเอกขยับขึ้นมาเอ๊ะ
เขาเขาบอกว่าน้องนางเอกคะกระโดดน้ำลงไปเลยค่ะไม่ต้องอยู่ในเฟรมแล้วค่ะ
นางเอกมันมีสองคนตอนนั้นน่ะ
คนไหนเป็นนางเอกสิงคนไหน
เอออะ เล่าสิ
คนไหน
นั่น นั่นน้อง
อืม
ช่วยพี่ด้วย
อืมจัดการเลย
จริงๆแล้วอะ เราแค่แบบ
นั่งฟัง
อีดอกกูเองค่ะ
เราเคยเป็น <laughs> เออใช่
กูนางเอกมึงอย่าแย่ง
เคยเป็นคู่จิ้นกับซิงสมัยเข้ามาแรกๆแต่ว่า love scene กันแล้วแบบ
ออนจืดจืดออน
ขี้มูกมันเข้าปากก็เลยว่าเออขอไม่ไม่รับงานกับซิงแล้วนะคะ จริงไม่ได้โกหก จูบอะขี้มูกมันไหลลงมาอยู่ที่ปากอะ
จะพูดอดีต
ดราม่า ไปซีนดราม่า
ใครมึงร้องไห้
เข้าซีนเข้าซีนกัน
อะไรนะ
แล้วก็
แล้วต้องร้องไห้ แต่ว่าน้ำตาไม่ออกขี้มูกออกแทนเราต้องจุบ
ว่า ทีมเป็น
อ่ะ
feeling
แบบจุ๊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 บ
ควบคุมได้
แบบจูบแทนที่มันจะโรแมนติกใช่ปะ คัดเสร็จไปแบบพี่ขอทิชชู่ด่วนๆเลยอะแบบ อีกนิดเดียวอะนึกออกปะมันจะกลืนเข้าไปแล้วอะ
โอ้ว้าวเลย
ไม่ไหวปะสิ
อืม
ก็เลยว่าเออพี่แจนเขารับได้ก็เออ
ก็คืออะไรอยู่
ไม่นะ
น้ำตาลอย่าไปเดี๋ยวผมว่ากัน
ไม่นะ
น้ำตาล
อย่าพูดแบบนี้อ่ะไม่นะฉันจะใช้แรงเสียงทั้งหมดออกมาพูดว่ากูรับไม่ได้นะคะ จริงร้องไห้อ่ะเอาน้ำตาออกมาค่ะ
โห น้ำตา มูก
เอาน้ำตาออกมาค่ะน้ำมูกไม่ต้องค่ะหนู
อะไรวะ
มาจากร่างกายของคนคนหนึ่งมันก็คือความรักทั้งนั้นแหละ
อืม
เป็นไรเอ่ย
เป็นไรเอ่ยเล่าสิ
เออ
คนมันเหงานะพูดไปเรื่อยงงไปหมดแล้ว
บอกด้วย
เรื่อยมากเลยตอนนี้พูดไม่หยุดปากเลยอ่ะ
กลัว
อืมกูเนี่ยแหละ กูจะหยุดตัวเองด้วยการเล่นเกมไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะนั่งข้างคุณแต่ผมขอเล่นเกมนะคุณก็นั่งคุยไป
อืม
ไอ
เดี๋ยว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 โหลดเกมที่น้ำตาลบอกมาเล่นกัน
เออบอกละกัน อ่ะเดี๋ยวฉันเกลก่อนเผื่อว่าจะมี พี่ๆน้องๆคนไหนแบบอยากจะมาจอย ใครแคปไปอ่ะอย่าลืมนะเอามาให้เต็มนะเดี๋ยวฉันโดนดราม่านะไม่อยาก ไม่อยากนะยังไม่อยากนะเหนื่อยอยู่นะ <laughs> เครียดนะ
อุ้ยแต่วันนี้น้ำตาลดูสวยแล้วเนี่ย
เออเป็นหนึ่งป่ะคะ
อย่าวันนี้
เอ้ย
อย่างงี้
ทุกวัน ร้อย
โอเค
เออ
เปอร์เซ็นต์
ทุกวัน มากโอเค
หยอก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 
ไปน้ำตาล
ค่ะ
หยอกหยอกอะไรนะซิง
ไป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 
นิสัยเดี๋ยวไปย้อนดูเดี๋ยวก่อนทุกคนแคปเรื่องซิงมันพูดว่าอะไรเดี๋ยวจะไปตามดู
ไปเอาติกัน ไปเอาติกัน กัน
เอาติ้งเดี๋ยวรอโควิดหายก่อนน้ำตาลรอได้อยู่แล้วรอได้เสมอ
เออ
ไปแล้วบ๊ายบาย good night ทุกคนหายไวๆนะ
ไปจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตะกิ้วน้ำตาลบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ผมรู้สึกไม่มีประโยชน์อะผมขอไปด้วยได้ปะ
ณนนท์ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกมพี่
เกมอะไรครับณนนท์
Auto Chess ครับแต่เล่นในคอม
ออโต้เกมมันคือเกมอะไรวะ
ฉันต้องการที่
ที่อยู่ในเอา
อ๋อ
จะ ไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อ เอามันคือ อาร์ วี ที่เป็นแบบปรับเปลี่ยนเนาะปรับเปลี่ยนรูปแบบใช่ไหม
อืมที่มันเป็น
อ๋อ
แบบเชฟ
โอเคมันคือ chess ป่ะหรือมันคือไม่ใช่ chess
ใช่ครับมันคือเชส
มันคือเชฟ
เดี๋ยวผมไปละ
ไปด้วย
อืม
เงาเงากันไป
อืม
อืม
นะสองคน
ต้อง
สู้ๆไปไวๆ
ละ
พอ
ได้บ๊ายบาย
ได้นะ
นะ
บ๊ายบายนะนนท์อาจารย์บ๊ายบายคุณนาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เล่น
อะไรนะ
จะเล่นเกมไลน์มานะ
ได้
บ๊ายบาย
ตาแชร์ ไปละเล่นแต่เกม
เจอกันพี่
เจอกัน